ทองมีเงินดาวแล้ว
อะไรเอา
ขายปืนทองมีเงินดาวแล้ว
เออไอ้เฮียดาวสามหมื่นเอง
เออ ลงส้มไปไหนแม่จิ้มทีดีวะ
ไปดิวะ
ระวังตัดไว้นะกูดูระเวียง
อะไรเขาจะซื้อรถกันแล้ว ซื้ออะมีอะไรป่ะ
พัง
อุ้ย ไหนวะหน้ารถไอ้ไทย
การต้องตัดการต้องตัดการต้องตัดท้ายการต้องตัดท้ายการต้องตัด
อุ้ยไอ้เหี้ยตายแล้วไอ้สัตว์
มันตั้งใจป่ะเนี่ยมันเอา เอ เค มาเล่นเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ
เอาหมดเข้า เอาหมดเจ็บ
มาตาย ระวังท่อ
ผ่าน
เคลียร์เคลียร์ท่อเคลียร์เกิดเราหมดเลย
เกิด
เดี๋ยวเหี้ยเล่นปืนไอ้สัตว์
กูเยอะ
ห้องเหล็กออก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 เอเค
ไอ้หมอลอยลงไอ้หมอลอยลง
ลูกหมด
กูเลยไม่เอเคสองไอ้เหี้ย
ไปอีกตัวหนึ่ง
เคตาย
เอาแบบ
ชนะแล้ว ตายนะมุดตายนะมุดหน้าตึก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 ไปกลางส้ม
นี่นะแล้ว
ดูหน้ามุดเอง
ไปกลางส้มโอ้โหกำลังทำบันนิ้วอยู่เลย
แล้วมดยืนอะไรวะเนี่ย โอ้ ก็กดไปดิ กดคลิปอยู่ด้วยอ่ะ ก็กดไปให้ชูกดไปให้ดูดิ เออ
ขนาดคลิปมันเนี่ยไอ้สัตว์
กวาดคลิปด้วยเนี่ย
แม่โชว์ดิ
ไอสัตว์ได้เลยกูแม่บ้านเบิ่มเจอได้ร้านนีโอยัดเป็ด
ไงงานคอนเซปต์
ไม่อะไรแตกเลย
เขาเรียกคอนเซปต์หลังแตกไอ้เหี้ย กูไม่เคยคิดจะเล่นสองทางเลยนะเว้ยตำแหน่งกูอะ ไอ้แบ้เอาไงวะแบ้กลางส้มสองไอ้สัตว์
หลังส้มหลังส้มเดียวอ่ะเออฟันเป็ดหลังส้มไปเฮีย
เออ
มึง
ไอ้เบิร์ด
มึงไปอยู่ไกลมึงอยู่ไกลเออ
สามแยกตัวหนึ่ง
ไอ้ส้มลงมั้วะ
โอเคโอเค
เสียงเหล็กอะ
เต้ยกูท่อให้เต้ย
โอเคโอเค
ตัดมึงบอกเลยนะ
เด็กมา
ระวังตัดนะเว้ย
ตัวหนึ่ง
ไอ้มึงเชิญเข้ากล่องนะมึงเชิญยิงเข้ากล่องนะ
กูดูกูดูมุดใกล้อ่ะ
เออ
กระโดดเข้ากล่องอ่ะกูยิงให้ เพื่อนยิงในศึกตัว
เอกสไน
หลังส้มหลังส้ม
เซฟหน่อยออสกลับมากระดูต่ำได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกูดูท่อยาว
ซากตัวตัวบีซาก
กูดูมุดเข้าให้ปล่อยเลยปล่อยเลยกูดูมุดเข้าให้อยู่
สามแยกไปหลังรถ
เออเออกูยิงตอนมันขึ้นมา
หลังส้มมีหนึ่งนะได้ยินเสียง ไอ้โดนแฟดระวังหลังส้มลง เดี๋ยวทำให้ก็ได้อันนี้
สไนเหล็กเนี่ย
กลางใต้ท่อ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 
ไปท่อตัวเฮ้ย
ว่าแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันชิปขึ้นมา
เออยิงไอ้ไทยพูดเลยเลือดร้อย
จำเข้าแล้วบอกมอสดูห่างๆไว้
เข้าแล้วที่วาง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ยที่วางที่วางตัวที่วางที่วางเหล็กที่วางเหล็กน้ำมุดเข้าน้ำมุดเข้าเอเคเข้า
โอ้โอ้หมดไอ้เหี้ย
กูไม่เห็นรู้เรื่องเลยมอสเหล็กเข้าอ่ะ
ผมบอกแล้วที่วาง
มันบอกแล้วไง
โอ้โห
ไม่ทำหยุด
มันไม่มีอะไรวะไม่มันไม่มีแบบ
โอ้เหี้ย
ตำแหน่งดูไม่ดี
อารมณ์ในการสั่งอะอารมณ์ในการสั่งว่า แบบว่ามันเข้าพูดเฉยๆอะเข้าใจปะเออ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
ฮะ
กูก็ไม่รู้ดิว่ามันเข้าตรงไหนสัตว์
ไอ้วะละ
ไอ้แบ้อยู่ในส้มดีกว่าแบ้
บอกที่วาง
สไตล์มันอยู่ในส้ม
ไม่ใช่คือเสียงมึงน้ำเสียงมึงแบบว่าไม่ตื่นเต้นเลยอะ
เฮ้ยกูว่าถ้าเราเล่นกลางเราเล่นกลางส้มสองโอ๊ตมาสองส้มดีกว่าวะความคิดนะ
ได้
ใช่ใช่ต้องอย่างนั้น
ได้ได้
โอ๊ตมาสองส้มโอ๊ต เอามาสองส้มเลย
โอ้ดูท่อ
โอ๊ตสองส้มไว้เพื่อน
ล็อกสองเอ้ย
เดี๋ยวไอ้โอ๊ต
น้ำมุดควันน้ำมุดควัน
ทำแยกสองตัว
ไป
โอ้ถอยไว้
โอ๊ตมาส้มโอ๊ต
เรากลางส้มตัดนะ ไม่เห็นนะ
ดูอยู่ ไอ้แบ้เล่นอย่างนี้ก็ได้นะเว้ยเนี่ยดูดิ
เอาไป ไหน
มึงโดดอยู่ฝั่งนู้นกูโดดฝั่งนี้ ใช่ปะ
ไหนฝั่งไหนฝั่งนี้นะ
เนี่ยกูดูในส้มมึงดูกลางส้มไง
เด็กมาตัวนึง
เดีย
มันก็ยิงกูก่อนดิเป้าเดียวดิ
เด็กหนึ่ง
ต้องอย่างเงี้ยช่วยกันยิง
กูก็ออกมาสวนให้ปุ้งไง
เดี๋ยวกูตายแล้วแหละ
ไปแล้ว ห้าสิบเด็ก
ห้าสิบเหล็ก
เข้ามานะโอ๊ต
สไนด์สไนด์สไนด์ต้มอ่ะ
หน้าต่างเหรอ
เออยายานะ
เปิดให้แม่งแดก
ลองสามแยกมีนะ
กูตุ๋ย
สไนด์ซาก
สวย
ใต้หลังรถเขียวหลังรถเขียวมีหลังรถเขียวมี
ไทยเดี๋ยวผมแปดให้สองเมตรไทยถึงยัง
หลังรถเขียวมีตัวหนึ่งเกิดมาเกิดมาในท้าย
ทำไมสไลด์ สามแยกหมดสามแยกหมดสามแยกหมดไอ้ไทยอยู่หลังส้ม
กูไม่เห็นสไนกูไม่เห็นสไน
สไลด์ตายแล้วมึงยิงมันอ่ะ
สไนด์ตายแล้วมึงยิงเมื่อกี้
โอเคโอเคเอาโนแมดอ่ะ
เออ
นึกปืนกล
อยู่สามแยกอยู่เต้ย
ท่อท่อท่อขึ้นมาซากท่อขึ้นมาเจ็บเจ็บห้าสิบห้าสิบใต้ท่อ
เด็กดำตัวนึง
สวยตายเลย
ตาย
ตัดตัด
ไปค่อยๆเดินใจเย็น
ซากไปท้ายแบบ
ไทยรอไทยดูตึก
เออ
ดูดู
ไว้หน้า
กูรอตึกกูรอตึก
ดูฝั่งนู้นมึงนะมึงก้ม
ตึกเออ
กูรอตึก
ฝั่งหนึ่งไว้มึงก้มฝั่งหนึ่งไว้
มีตรงเหล็กตัวนึงแหละ
ก้มฝั่งมึงไว้กูดูแยกเองไทยเออมึงก้มฝั่งนู้นไว้
เด็ก เอ เค นะ
ไทยหลับแล้ว
โอ้โทษว่ะโทษว่ะ ยิงไม่โดน
ไปบ้านมัน
ท้ายท้ายมาอยู่ห่างเพื่อนไป
ขอโทษเลย
บ้านมัน
แบ้แบ้ดูส้มเลยแบ้
กลับไปสามแยก
เออดูส้มเลยแบ้
เข้าเหล็กเข้าเหล็กเข้าเหล็ก
อย่าลืมคู่ยังไม่ตาย
บ้าน เฮ้ยดูตำแหน่งด้วยเล่นสามเลย
เล่นนานๆแม่งรู้ ดีละ
ไม่เว้ยกูว่าโซนไม่ดีเว้ยคอนโซลไม่ดี
ก็เมื่อกี้โซนไม่ดีกูเห็นแล้ว
มันเหลือ มันเหลือกลสอง ในความคิดกูนะให้โอ๊ตสองส้มดูฐานน่ะสองส้มลงแล้วเหล็กแพ็คสองกลน่ะ มันจะยัดโอ๊ตได้ก็คือกลางส้ม
ต่อแบ้มาแบ้
ถูกปะ
ไม่
แบ้กูเองแบ้
โอ๊ตอยู่หลังเนี่ยเออโอ๊ตอยู่หลังรถจบเออมึง
แต่คือ
อ่ามอสกูเหล็กเหล็กให้กูเหล็กให้มอสอ่ะเอามาดูนั่น
อยู่ล็อกสองกัน
อ่ะ
นะกูดูนี่อ่ะ
เออ
เอ๋
ขอดูระเบียงไว้ เออ
อ่ะแล้วใครดูเหล็กอ่ะ
ไอ้ไอ้แบ้มึงต้องโยกแบกโยกเหล็กเองวะ
อ่ะกูดูนี่แล้วกันอ่ะอ่ะ
ไกลไปปะ
ไม่ได้นั่งนิ่งไม่ได้นั่งนิ่งไม่ได้แบ้
กลางหน้ามุดเปิดหน้ามุดเปิดมึงได้แบ้อย่างเงี้ยถอยแล้วไกลหน่อย
เห็นเห็น
กูเห็น
ถอยไกล
เฮ้ยนามุดเข้านามุดเข้านามุดเข้า
ก่อนเห็นก่อนเห็นก่อน
เต็งผมไว้
ปั่นจมูกอีกมันแฟด
แปดเองอะ
ตัวเดียวเหรอ
เออ
ตามมุดตัวหนึ่งอะ
ปล่อยมันปล่อยมันเล่น
โง่ก็โง่เลยเฮีย
รอวางอย่างเดียวอะ
หน้ามุดไม่มี
ปะส้มส้มส้มจะวาง
ไอโอ๊ตเข้าไปแทงเลยตัวอื่นไม่ต้องมาไม่ต้องเข้าไปแทงนะไอโอ๊ตแทงคนเดียวมันวางไม่ทันแล้วเนี่ยหนีได้แค่นั้นแหละจบ
ชนะแล้วชนะแล้วโอ๊ต
สามคน
หนีได้เ
ชนะแล้ว
ถ้าแพ้ก็ไอ้นี่แหละ
อาแม่งดิสัตว์
เอาทุกเม็ดเลย
สามคนถ้าเขาไปแข่งแพ้ก็เลิกเล่น
เออแพ้ก็เลิกเล่นได้
ให้เลิกเล่นเลย
<laughs> เออสามคนเลือดร้อยสามคนไอ้เหี้ย
เอาไงแม่
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ไม่ลงกูไม่จะไป
อ่ากูเองมึงไปแพ็คเหล็กเลย
กูอยู่ฐานเนี่ยกูอยู่ฐานเนี่ยไอ้สัตว์
ไปดูตัดให้กูอ่ะเออ
ระวังตัดนะเว้ย
กูถือปืนเลย
รอลง ลงก็ลักไก่เลย
เฮ้ยกูปาแฟดไกลดีกว่าลองปาแฟดดูดีกว่าปาเขาปากันยังไงวะ
หลังซ่อมตัว
ไอ้แม่เขาปาแฟ
เด็ก
มาไหน
ดยังไงวะเกาหลีอะ
มาตัวหนึ่ง
เออปลาตรงนั้นแหละให้มันตก
นี่เหรอ
สไลด์หลักส้มสไลด์เบียง
บันไดอ่ะ
เด็กตาย
ตกก็
สไลด์
ตัวหนึ่ง
ดูดิดูดิ
สามแยก
กูดูเบียงกับกูเบียงกับท่อให้อยู่กูดูเบียง
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละ
โอเคโอเคถือแฟดแล้ว
กับท่อให้อยู่
หลังซ่อมตัวคนว่ะ
กูถือแฟดปามึงแอบแปะประตูนะปึ๊บเสร็จลงไป
สามแยกสามแยก
เออ
ยิงเลยนะ
เออ
โอเคโอเค
ระวังกลางส้มตัดไม่มีคนดู
มีอยู่หลังรถไม่ดีกว่าเหรอ
ลองตัดมาแล้วตัดมาแล้วตัดมาแล้ว
แฟดหน้ามุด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 
ปาละ
มาแล้วไทย
ปาละ ไปใกล้แบ้
ยังไม่ตัดยังไม่ตัดหน้ามุดหน้ามุดต้าหน้ามุดต้าหน้ามุดต้า ตาย
ส้มตัวไทยมันโดนแฟด
หน้ามุดต้าตึกทนายหน้าตึกทนายหน้าตึกทนายหน้าตึกทนาย
มันโดนแฟดไว้สองตัว
ปล่อยไป
เออได้โดน
เลยสัส
นะตึกสไลด์ตัวเดียว
แฟดไว้เจ๋งไว้แบ้ใช้ได้ใช้ได้
นี่ไงซาก
ไอ้เจ๋งไว้แบ้ใช้ได้ใช้ได้
เออโดนแฟดเลยสองตัวเลยดิ้นอยู่
ใช่ป่ะ เฮ้ยเบิร์ดหน้ามุดไวเว้ย
ยังยังยัง
กูไม่เอาเมาส์ยี่สิบห้าสามสิบดีวะ
กูเมื่อยมือมากเลยกูหาคีย์บอร์ดที่แม่ง ลองมือกูปวดมือมากเลย
อยากจะบอกว่าไททันดังทีก็ไอทีทีท่านเอ้ยเฮียตะไนชิบหาย
แล้วการส้มจะตัดการต้มใต้ท่อเยอะใต้ท่อเยอะ
ต้องถังต้องถังนะเอาระเบิดไล่หน่อย
อะไรเจ็บนะ อะไรเจ็บ
เฮ้ยเฮีย
ซ้อมซ้อม ซ้อมซ้อม
ตัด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 นะเว้ย
ตัดนะนะกลางส้มเหรอ
ลงส้มแล้วไทยลงส้มแล้ว
หมดเข้าตัวหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
เต้ยไล่หน่อยเต้ย
เออเออเออกูไล่หลังส้มกูไล่หลังส้ม
เออ
อะไรซ่า
หลังส้ม
เฮ้ยมึงได้
ไทย
ไล่แล้ว
สองตัวเลยเหรอแม่
มึงรอหลังส้มมึงรอหลังมึงรอรอ
เออ
นี่แม่โหดสัตว์
หลังกำลังจะเข้าหลังส้ม
อะไรเจ็บอะไรเจ็บ
กูแฟดไอ้มอสดูไว้กูเปิดให้
หลังส้มตัวหนึ่ง
มึงดูจำนวนเพื่อนให้หน่อยวางแล้ว
หลังส้มตัวหนึ่ง
มาล่อหลังส้มหนึ่งตัว
อะไรเจ็บ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กลางส้มตัวกลางส้มตัวมอส
หลังส้มตัวหลังส้มตัว
โอ้ยเฮียกลางส้ม
ตายหลังส้มตายกลางส้ม
สวยกลางส้ม
ตัวท้าย
มอสไล่สองไล่สองเพิ่งวาง
พกดิมอส
ซากแล้วซากแล้วพกเลยพกไปเลยพกไปเลยพกเลยซากแล้ว
แม็กแม็กมอสแม็กมอสอย่าหนีอย่าเดินไป
เฮ้ยดึงดึง
ชนะแล้วซากไม่ถึงสิบเลยน่ะ
เออ
เฮียมอสพวดเลยไอ้ทัด
มอสก็เหลือสิบไอสัตว์
นั่นแหละก็ถ้าเกิดมันมายิงกูมันก็ยิงยังแก้ทันอยู่เข้าใจปะ
อ๋อ
ร้อยเหรอ ร้อย
ไอ้บ้าแม่
เอ๊ะ เอาอีก
ไอ้กูว่าเราไปทิมดีกว่าไว้รอบเนี้ย
เออเออ
เก็บไว้บ้างเก็บไว้บ้างไอ้ตัดของดีมีน้อย
น้ำมุดเสียงน้ำมุดเยอะ
ไอ้ต่อยัง โตแม่
ต้องการต้มตัดไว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 
ต้มสาม
ซากสองซากสองโอ้โห
โอ้ สาม
สไนซากสไนซาก
หาย
สี่สี่หลังส้มสาม
ถือปืนไว้มือกลถือปืนไว้
สไนซากสไนขอขอ
อีกอีก
ที่วางหลังส้มหลังส้มหลังส้ม
สองนัดสไนขอสองนัด
เต้ยระเบิด
ด่วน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 
ไอ้ซากคนซาก
โห
บอกระเบิดระเบิดแต่เต้ยไปเหยียบกูลงงง
คุณนึกว่าระเบิดลงไปที่วางไง
หลังส้มสองโอ๊ต
มาที่ตกตีนมึงเลย
คนสองซากไม่ควรอ่ะ
ที่หลังส้มสี่นะเว้ย
ถ้ามึงเจอสไนตัวตัวพกเลยโอ๊ตซาก
กดเนื้อซาก
ภาคสองวัดจุดก่อนนะ
กดกลเลย
เพื่อนตายส้มหมดเลย
ไม่ใช่ปัญหา
ไปไปดูกลดูสักตาไป สี่หนึ่งละ
โอ้ยิงไม่เป็นนี่อ่ะ
ไม่แน่หรอกไอ้เหี้ยเผื่อลูกตรงดิ้งเลยสัตว์
นี่ไม่เป็นเลยตอน ไอ้นี่ซิงเกิลตอนนั้นน่ะ
ฮะ
ผมกิฟเลย
เลเปล่ากินเลเปล่า
ถ้าไปแก้เนียนไหมล่ะ
ไปแก้เนียนไป
หน้าอ้วน
หูตอนไหนแม่งรอนี่เลยอะ
นี่ไงแม่งที่วาง ปิดวินว่ะปิดวินว่ะ ไอ้แบ้รอมันลงมาไหม
เออเมื่อกี้เจอสี่แผนแผนไอ้เหี้ย
โอ้กูดูท่อไวให้กูดูท่อไวให้
ดูกลางส้ม มึงลงมาในส้มดิเฮีย
เออ
เออ
เหรียญที่วางนะ
เนียนเหรอไม่เนียนไม่ดีเว้ย ยิงยิงดีกว่าเออ กูได้ช่วยมึงด้วยอ่ะ
เด็กสไน
กลางส้มตัด กลางส้มตายกลางส้มตาย
เออมันต้องงั้นดิวะ
เด็กสองเด็กสอง
หลังส้มไม่มีหลังส้มไม่มี
น้ำมุดตัวน้ำมุดตัว
เด็กสองนะ
แบ้ไปเนียนหลังรถเลย
สไนตัว
มีปะ
หลังส้มมีตัวหลังส้ม
เล็กๆอ่ะ
มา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 จับมือจับมือมอส
มีตัวหนึ่ง
เอเควะ
อ่า
เออ
มึงแอบเลยมึงแอบเดี๋ยวกูรอให้
เกา
โอ้ยระเบิด
มึงแอบเลย
เกาอยู่กับกู
มึงแอบดูกลางส้มไว้แบ้มึงแอบดูส้มดูกลางส้มไว้
เออ มาแล้วมาแล้วหน้าต่าง
มุดอีกตัวมุดอีกตัวหนึ่ง
เออยัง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 
คนอีกตัวหนึ่งเด็กอะไปสามแยก
แยก
ต่างส้มตัวหนึ่ง
เออมันปาเออเห็นแล้วอะไร
หน้าต่างรอรอรอ รอมันลงรอมันลงไม่ต้องออก ลองกลางตัดให้กูด้วยโอ๊ต
เออเออ
ลองส้มเงียบ
เดี๋ยวไปเช็คให้กูเดี๋ยวไปเช็คให้ ต้องเคลียร์หลังส้มเคลียร์หลังส้มเคลียร์หลังส้มเคลียร์
ตอนปิด
มึงอยู่ไว้เลยลองตัด
เออเออเออ
มึงดู
สามแยกเสียงสามแยก
มึงได้หลังส้มไหมแบ้กูดูกลางส้มอยู่
เออ ไหน อ่าไปก็ไป
ไปรวมได้นะสี่สองนะ
กูจะบอกให้นะเว้ยจังหวะนี้ไอ้แบ้ก้มที่วางใช่ป่ะ
แม่พาไปเหรอ
แล้วไอ้มอสไปแพ็กเหล็กไปมอสแพ็กไอ้ไอ้เนี่ยไอ้แบ้ไอ้ท้ายพักเหล็กไป ไอ้แบ้ก้มที่วางอ่ะ
เอ๊ะน้ำมุดมา ซ้ายไอพีโอ
สองมาเดินคู่เดินคู่เชื่อกูดิ
ส้มถ้าจังหวะเหลือน้อยนะส้มที่วาง แล้วดูกลางส้ม ชัวร์
นี่เราใช้แข่งมันจะหาปะวะเก็บเสียงทั้งทีมเลย
เฮ้ยตัดไวเหรอ
มึงดูมึงดูมึงดูปืนศูนย์เจ็ด
กลางส้มไปกลางส้มไปตัวหนึ่งกลางส้มไปตัวหนึ่ง
ไปบล็อกสอง
มอสกลางส้มหมอนมอส โอ้ยกวาง
ตายสวย
เกิดตัวหนึ่ง
ซาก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 
เดี๋ยว ไอ้ไอ้โปรเป็ดซาก
ยิงแฟตเลยครับ
ซาก
เฮ้ยปืนมันยิงดีจังวะปืน
ไม่ไม่ไม่มันยิง
เก็บเสียงเนี่ย
ไอรอนแมนไม่รู้จักเลย
ช้ากว่า เอ็มสี่มันยิงช้ากว่าเอ็ม สี่ ลั่นช้ากว่า เอ็ม สี่ นิดนึง
แล้วมันมันเข้าทุกเม็ดเลยวะ
แค่จังหวะฟุกไอสัตว์เล่นไปเรื่อยๆมันไม่ได้หรอก
ไม่ฟุก
ระวังยัดออกมานะ
เชื่อกูกูเล่นบ่อยแล้วไอสัตว์ยิงเซิร์ฟอะ เล่นไปเรื่อยสู้ไม่ได้
พวกมันตรงดีนะ
มันยิงจังหวะหลายหลายตัวไม่ได้เว้ยยิงแค่ตัวเดียวเว้ย กูควันกูแฟดน้ำมุด
เอเคในส้มแบ้
เดี๋ยวจะดัน
ให้เอ้ยควันน้ำมุดคนหนึ่งดิ
ก็ไม่เห็นว่ะ
กูแฟดในมุดให้สองลูก
กลางส้มตัว
ควันน้ำมุดคนหนึ่งดิ
ไปกลางส้มกลางส้ม
เบียงเบียงมี
ไอ้มาแล้วชาร์จใกล้
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยตกตาย เหลือสิบจ้า
ไข่แม่งแฟดไว้ที่กูอยู่ไหนวะไทย
อยู่บนแดขึ้นมาแล้ว
กลางส้มมีตัวหนึ่ง
เอ้ยกูมาไงวะเนี่ย
ไปเหล็กดำกันมอส มึงใกล้มึงดูหลังให้กูหน่อย
เมื่อกี้มันจะดันเนี่ย
ไปเข้าเหล็กตามเลย หางตึกตัวไอ้เต้ย
เออกูเอาอยู่
เออไอ้ตัวหนึ่งสเกลไม่ใช่ตัวนี้
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาปืนเฮียมาเล่นไอ้สัตว์
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยไอ้โปรมิดอะ
ซากซากซากไม่ถึงสิบ
อ๋อพี่โอ๊ตไปไหนแล้ว
กูหลับแล้ว
เออซ้ำหมดอะ
เออซากไม่ถึงสิบตัวนั้นอะ
เออ
สเกลอะ
ตัวนี้ตัวกูนี่
โอ้
นี่
รอ
โห
ไง
รอแมทรอแมทแม่งสกิลหนึ่งมาเลยสัตว์
ไอเนี่ยได้เว้ยแผนนี่ได้เหล็กดำสองอะเหล็กดำสองได้แผนอะไรนะ A C A B A B A B
เด็กดำ ชาร์จไวไม่ได้เหรอวะ
A B ได้
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
A B
เออมีส้มตัวหนึ่งเฮียสเกลอ่ะปล่อยแม่งไอ้เฮีย
อีกตามตัวหนึ่ง
แต่กลางส้มไม่แบ้ระเบิดทิ้งไปเรื่อยๆโดนฝัดโดนฝัด
อุ้ยโดนแฟด
เฮ้ยไอ้เหี้ยอดยิงเลย
ปาปาแบ้
สวยมอส
เวียงเวียง
เบียงเบียงตัวเบียงตัวเบียงตัว
อยู่กลางส้มอยู่ กลางส้มตัว
กูวางอยู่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 
นามุตัวแบ้
บ้านบ้านบ้านเว้ย
ไปบ้านไปไปส้มไปส้มน้ำมันไปส้มแล้วบ้านมันหน้าต่าง ตายเฮียโดนปืนศูนย์เจ็ด
มามัน
รถเกิดรถเกิดรถเกิด มาบล็อกบี
เกิดเลย
ปวดแป้งนะ
โอ้มึงยิงกันนานเหลือเกิน เฮีย
ปืนศูนย์ศูนย์เจ็ดโอ้มันเก็บเสียง
ใช่มัน มันมันยิงยากกว่า เอ็ม สี่ ธรรมดาปกติไอ้สัตว์
เมื่อกี้โกนลูกมันไปไหนไม่รู้ไอ้สัส
เออ
ไอ้พวกนี้เรานัดมาแลนใช่ไหมเนี่ย
ไม่นัดนี่
เฮ้ยแลนแลนพวกนี้มา
โกนนัดไว้ไหมเหรอ
กลางส้มใกล้
ไอ้เหี้ยแปดหาพ่อมึงเหรอ ไอ้ตัวข้างหลัง
ตายเหล็กตาย
แบตกูอยู่ไหนเนี่ย
ล็อกสองล็อกสองสไนด์อ่ะ
กูเดินเหล็กอยู่กูเดินเหล็กอยู่
บ้านบ้านไทยวางได้นะเด็กวางวางได้เดินมาวางเลย
ปากเกาหน้ามดเจ็บแล้วปากเกาหน้ามด
มึงดูหน้ามุดคนนึงดู
หน้ามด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 ตัวเดียว
จบ
เฮียมอสยิงคนเดียวเลยสัตว์
คิมดองโฮนี่หว่า
เปิดมึงซูมได้ป่ะวะเต้ย
ซูมได้แต่กูไม่ซูม กูเอากูเอากูเอาเป็นเครื่องหมายลบไปเลยซูมอะ
ต้องซูมดิวะ มันต้องซูมพอยแบงค์ยังซูมเลย
แม่กูขี้ขวาพูดไงสัตว์
ก็เล่นอยู่อย่างเงี้ยไอ้ไทย
มา
กลางส้มมีตัวหนึ่งเอามูดาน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 ไปตึกมูดานไปตึกมูดานไปตึก
โอ้โหยัดแม่
มูดานไปตึกสอง
ไม่ยิงโหดดีว่ะ เอ เค หลังส้มเต้ย เอ
ดัน
เฮ้ยกลาง
เค
มาดันมา
ส้มเต้ยเต้ยเก็บแล้วเหรอ
เหล็กดำเหล็กดำเดิน
เดินไปได้เดินได้
มาสองคนมาสองคนมาสองคน
มาก็หลับอยู่วะ นะเจอ
หมด
เอ็ม สี่ เก็บเสียงกู เอ็ม สี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไปลงส้มสาม
กูทางกูสองเลยทางกู
ไปบ้าน
ไปเกิดสองลูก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 วางได้วางได้
เกิดจะดัน
ไม่เข้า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 
ซาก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 
มันแฟดเราเอา
เกิดดูแลวสนาย
ใส่ซักตาย
เออกลางส้มยัดเลยซากไอ้สัตว์เอาเลย
กลางส้ม
ไม่กูเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดต้องแอบยิง
เออ
<laughs>